ผลที่ตามมานะคะของการที่เราไม่มีเป้าหมายในการทำออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะครูดีนี่จะมาบอกว่าหลายคนนะคะที่ทำออนไลน์แล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาเหล่านั้นนะคะ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ ไม่มีเป้าหมายว่าเข้ามาทำออนไลน์ เพราะเขาอยากได้อะไร คือไม่ชัดเจนในเป้าหมายนั่นเอง มันจึงทำให้เขานะคะ ไม่สามารถที่จะรักษาความเชื่อของเขา ไม่รักษาการลงมือทำของเขาได้จนถึงความสำเร็จนั่นเองค่ะ มันเกี่ยวอะไรคะ มันเกี่ยวมากๆเลยค่ะ เพราะมีแม่ค้าออนไลน์นะคะ เกิดขึ้นในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก แต่มีอีกหลายคนนะคะ ใช้คำว่าแม่ค้าออนไลน์ แต่ไม่เคยขายของได้เลยค่ะ ซื้อของมากองอยู่เต็มบ้าน เพราะเขาเหล่านั้นทำไปเพราะฟังคนอื่นค่ะ แล้วเห็นแต่ผลลัพธ์ไม่เคยศึกษาค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองอยากจะมีรายได้จากการขายของออนไลน์วันละกี่บาท ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำค่ะว่าสินค้าที่ตัวเองเนี่ยเปิดบิลมาเนี่ยตัวเองใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อะไร ไม่ได้สังเกตสังกาหรือร้ายกว่านั้นอีกบางคนนะคะ ไม่เคยกินสินค้าของตัวเองที่ขายเลยค่ะเพราะงกกลัวหมด กลัวเสียดาย กลัวว่าอยากจะเอาเก็บไว้ขาย มันเลยทำให้เขาขายไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปค่ะ คนไม่ได้มองเพราะว่าคุณขายดีอย่างเดียวค่ะ แต่เขามองดูที่ผลลัพธ์ด้วยค่ะ ว่าคุณเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์หรือเปล่า วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากขายดีนะคะครูดีนี่มีเคล็ดลับจะบอกค่ะ คุณไปตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าคุณอยากจะมีรายได้จากออนไลน์ ต่อวันต่อเดือนต่อปีเท่าไหร่ และถ้าเกิดคุณยิ่งมองเห็นนะคะ ว่าคุณจะมีอนาคตสดใส จากการที่คุณประสบความสำเร็จในออนไลน์ แล้วก็คุณจะยิ่งเป็นคนที่โคตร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 ขายดีค่ะ ไม่ต้องเชื่อนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนขายไม่ดีแล้วอยากจะได้เคล็ดลับนะคะ ไปกดลิงก์โปรไฟล์หรือไปกดลิงก์นะคะ ที่ครูแปะไว้นะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนขายดีนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณชอบก็กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพราะมันจะทำให้คนในทีมคุณหรือตัวคุณเอง กลายเป็นคนขายดีนั่นเองค่ะ โดยรักจากใจครูดีนี่นะคะ